สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ อิทธิพลของไพ่ห้าไม้นะ เข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่ห้าไม้นี่คือปัญหาเรื่องงาน ธุรกิจที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูง เข้าไปกระทบกับตำแหน่งของไพ่หกถ้วย ปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ หรือคนเก่าคนเดิมเนี่ยอาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ รวมถึงนะคะ ปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหานะคะ หรือทำให้เกิดความหงุดหงิดใจนะ รวมถึงนะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆ อาจจะเป็นเดือนนะคะ ที่ถูกตรวจสอบค่ะนะ อันนี้เราก็ต้องไปทำให้เกิดความถูกต้องนิดนึงนะคะ คือมองว่าไพ่โดยรวมกับเรื่องงานน่ะมันเป็นงานที่เกิดประโยชน์อยู่แล้วล่ะนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่แปดไม้ยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ ก็ยังเกิดในเรื่องของการขยายตัวนะคะ แล้วยังส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎอยู่ค่ะ บางคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงาน แต่ว่าเป็นธุรกิจที่เราทำไปแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องกลับไปดูในเรื่องของหน้างานด้วย กลับไปปรับปรุงซ่อมแซมให้เขา หรือว่าคนเก่าหรือลูกลูกค้าเก่าเขาอาจจะเรียกเรากลับไปดูงานนะคะ แล้วก็ไปซ่อมงานให้หรือไปต่อเติมงานเก่าๆในช่วงนี้นะ ซึ่งอาจจะเกิดโอกาสในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงนะคะปัญหาหรือความเหน็ดเหนื่อยใจในช่วงนี้ก็ยังเข้ามาบ้างค่ะ แต่ก็ยังนำไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎอยู่นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารลูกน้องแล้วกัน อาจจะสร้างปัญหาให้นะคะ แล้วบางคนก็อาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างนะคะ ฉันก็ต้องดูแลให้ตัวเองให้มาก เพราะว่าต้องมองว่าคนที่เกิดราศีกรกฎเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็มีคนติดตามนะคะ ตลอดเวลาด้วยนะคะ ฉันถือว่ายิ่งงานยากนะคะ ก็ยิ่งทำให้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นค่ะ ฉันถือว่างานส่งผลดีนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าเดือนนี้เนี่ยอิทธิพลของไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ เข้ามาทับอยู่ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือตำแหน่งของร้านค้าค่ะ ซึ่งมองว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่มีโชคกับเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎด้วย รวมถึงคนไหนที่มีการเล่นหุ้นหาซื้อขายหุ้นนะคะ ต่างๆต้องซื้อสั้นเล่นสั้นๆอ่ะ ซื้อเร็วขายเร็วนะคะ ก็จะทำให้เกิดกำไรในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่เดือนนี้นะคะจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านบ้าง การปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะ รวมถึงนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารบ้าง แล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างนะคะ คืออาจจะเป็นเดือนที่เรา คุณหมอนัดเราไปตรวจสุขภาพอ่ะ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์ อันนี้มองว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ต้องมองว่า คนโสดนี่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ก็ไม่ดวงที่จะพบรักจากการทำงานนะ แล้วก็พบรักต่างวัยนะ รวมถึงคนเก่านะ อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ค่ะ ฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ถือว่าควรที่จะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ และค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ มันเห็นอิทธิพลของไพ่แบบรักต่างวัยหรือคนเก่าเข้ามานะคะ แล้วค่ะจะมีรักใหม่ๆเข้ามาด้วย ฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน ค่อยๆเลือกอ่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็อาจจะมีปัญหากันบ้าง เพราะอาจจะเป็นเหตุผลกับเรื่องงานด้วย ทำให้มีช่องว่างหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาเก่าๆเดิมๆนะคะ กลับเข้ามากวนใจบ้างในช่วงนี้ค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องปรับกันให้มาก ก็มองว่ายังเป็นคู่ที่ยังรักกันอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยแหละนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆนี่นะคะ ก็อาจจะต้องใส่ใจกันให้มากในช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องแสดงอารมณ์หรือแสดงความรู้สึกนะคะ หรือแสดงความมีน้ำใจนะคะ กับคู่ครองคนรักบ้างนะคะ ก็จะทำให้เกิดในเรื่องของความหวานชื่นมากขึ้นนะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังค่ะ อาการนะคะ อักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะค่ะ รวมถึงนะคะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่าค่ะ ปัญหาโรคเก่าโรคเดิมแหละ อาการอักเสบต่างๆ อาจจะกลับมาบ้าง รวมถึงเรื่องของลำไส้นะคะ ปัญหาเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ ต่างๆ อาจจะเกิดขึ้น แต่มองว่าเดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่คุณหมออยู่นะ ถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรนะคะ คุณหมอก็จะดูแลนะคะ แล้วก็ยังฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีแหละ หรือนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยก็มองว่าเป็นคนที่ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้ปัญหากับงานจะค่อนข้างมาก เราต้องลงไปดูแลหรือลงไปคุมงานด้วยตัวเองค่ะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องงานอะไรคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ เป็นอย่างดี การเงินก็เป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์บ้าง หรือมีปัญหาค่าใช้จ่าย แต่มองว่ายังควบคุมได้ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ มองว่าคนวันอาทิตย์ยังไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระวังปัญหาความขัดแย้งกัน หรือว่าปัญหาเรื่องงานนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าที่ควรนะคะ คือบางคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังทำกายภาพบำบัดก็ได้นะ อันนี้เขามองว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้เสียหายนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องกังวลใจบ้าง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ปัญหากับผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้สักนิดนึงนะคะ แต่มองว่านะคะ การทำงานต่างๆยังส่งผลในด้านดีนะคะ คือบางคนเป็นเจ้าของกิจการน่ะอาจจะได้ลูกน้องเก่งๆนะคะ โดยเฉพาะเป็นลูกน้องเก่าแหละนะ กลับเข้ามาช่วยงานในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่ลูกน้องคนนี้ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยที่แบบ จะอ่อนหวานอ่อนโยนหรือว่าเชื่อฟังเท่าไหร่แหละแต่เขาเป็นคนที่เก่งคนที่มีฝีมือนะฉันก็ถือว่าลูกถ้ามีลูกน้องเข้ามาสมัครงานเนี่ยนะก็จะเป็นลูกน้องที่เก่งลูกน้องที่คล่องแคล่วว่องไวนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่านะคะถ้ามีนะปัญหาด้านการเงินยังแก้ไขได้รวมถึงจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงินแต่ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะลงทุนหรือการซื้อขายหุ้นต่างๆนะคะให้ให้เล่นสั้นหรือซื้อเร็วขายเร็วนะจะเกิดกำไรค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดเป็นรักต่างวัยนะคะความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยนะคะราบรื่นเท่าไหร่แหละ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา อาจจะต้องระมัดระวังปัญหากันในช่วงนี้ค่ะโดยเฉพาะอาจจะมีข่าวลือแปลกๆนะจากคนเก่าคนเดิมด้วยนะคะหรือคนที่เคยยุแยงตะแคงรั่วนะอาจจะกลับมายุแยงอีกรอบหนึ่งในช่วงนี้ค่ะฉันต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเติมความหวานกันแล้วก็พูดกันตรงๆไม่ผ่านใครนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะถือว่าส่งผลดีค่ะกับเรื่องของการทำงานนะคะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือมีความเริ่มต้นนะกับเรื่องของความสำเร็จด้านการทำงานในช่วงนี้ด้วยค่ะการสอบบรรจุนะคะต่างๆก็จะมีข่าวดีการเงินที่เด่นเลยนะเป็นเดือนที่จะมีโชคลาภการเงินนะคะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีคนเข้ามาคุยหรือเข้ามาเริ่มต้นค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นคู่ที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธในช่วงนี้นะคะการทำงานหรือการบริการต้องเต็มที่ค่ะในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหรือมีความล่าช้าเกิดขึ้นกับเรื่องของการทำงานบ้างอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนะฉะนั้นอาจจะต้องกระตุ้นกับเรื่องของผลงานแล้วก็การบริการที่มันจำเป็นต้องทำเนี่ยมันอาจจะต้องมีการบริการที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คือบางคนเนี่ยงานปกตินะเพียงแต่ว่า มีลูกค้าเข้ามาแล้วก็จู้จี้จุกจิกเยอะอะทำให้เราต้องบริการนั่นนี่นะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้เราต้องอดทนนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็มองว่าเป็นเดือนนะคะที่ยังมีค่าใช้จ่ายนะภายในครอบครัวอยู่หรือค่าใช้จ่ายจุกจิกค่ะจะอาจจะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะก็มีดวงนะคะที่จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักแต่ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักก็จะมีความจืดจางลงไปแหละฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องปรับกันนะคะหรือต้องเติมความหวานกันให้มากสุขภาพร่างกายอยากจะให้ระวังเรื่องของอาหารการกินปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารค่ะ คือบางคนถ้าอยู่ในช่วงกำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะมองว่าไม่เสียหายนะแต่มันจะมีเรื่องของการแพ้นะอาการแพ้เยอะหน่อยนึงนะคะหรือบางคนก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการรับประทานอาหารเสริมรับประทานยาต่างๆด้วยว่าเรามีความแพ้ตรงส่วนนี้ไหมเราก็ควรจะไปปรึกษาคุณหมอนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะจะมีผู้ใหญ่นะคะหรือนะคะมีคุณสุภาพสตรีนะคะมาขอให้การช่วยเหลือนะกับเรื่องของการทำงานการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดจะพบคู่ประถมส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีมากๆค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานค่ะนะคะ จะมีโอกาสที่จะก้าวหน้ารวมถึงผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ คนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเรียนการศึกษานะคะ คนไหนนะคะ ที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะทำบุญหรือสร้างกุศลต่างๆ ก็ถือว่าบุญนี้จะเข้ามาส่งเสริมดวงค่ะ หรือนะคะ ถ้ามีเรื่องของการทำบุญทางด้านออนไลน์เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ การเงินก็รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็มีเสน่ห์นะคะ อาจจะพบรักนะคะ หรือพบคนที่ถูกใจในช่วงนี้ คือพบคู่ที่เป็นศีลเสมอกันอ่ะ บางคนพบรักทางด้านออนไลน์ด้วยนะคะ หรือมีผู้ใหญ่ชักนำในเรื่องของความรักมาให้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะคะ เดือนนี้คนที่เกิดวันศุกร์ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญหรือไปสร้างกุศลให้มาก ทำบุญในบ้านก่อนค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นพระอรหันต์ในบ้านนะคะ ดูแลท่านอย่างเต็มที่ รวมถึงนะคะทำความสะอาดหิ้งพระนะคะ ให้เกิดความเป็นมงคลค่ะ แล้วก็ออกไปทำบุญนะคะ ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเป็นมงคล แล้วก็ส่งผลดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ ถือว่าการทำงานนี้จะโดดเด่นมากๆนะคะ จะมีความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะมีชื่อเสียงค่ะ คนไหนที่ทำงานเบื้องหลังนะคะ ก็มีโอกาสที่ดี คนไหนนะคะ ที่ทำงานเป็นธุรกิจขายตรงนะคะ หรือทำงานด้านออนไลน์ หรือทำงานกับคนต่างชาติต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็มองว่าส่งผลดีมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนะคะ ควรจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่ะ <laughs> เพราะยังเห็นการคบซ้อนอยู่ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะ อาจจะต้องแบบเติมความหวานกันให้มากค่ะ และต้องใส่ใจกันให้เยอะนะคะ เพราะว่าคู่ครองคนรักอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ฉันต้องใส่ใจหรือต้องหาเวลาเติมความหวานกันให้เยอะๆค่ะ คนไหนที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะสอบบรรจุหรือว่ากำลังรอการคัดเลือกนะ คนที่เกิดวันเสาร์จะมีข่าวดีนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันศุกร์ วันเสาร์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี แล้วก็วันพุธค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็คือ วันจันทร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกงานดีแหละนะ จะมีการร่วมมือกันนะคะ แล้วก็มีการทำงานที่เกิดโอกาสที่ดีมากๆค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่นะคะ ให้ระวังนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาสร้างเงื่อนไขนะคะ หรือมีความรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องของการเงินค่อนข้างมาก ระวังการถูกแบกรับในเรื่องของการเงินที่ไม่จำเป็นนะคะ ฉะนั้นเรื่องเอกสารด้านการเงินต่างๆ ต้องตรวจสอบค่ะ บ่งบอกในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมาก รวมถึงการลงทุนอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยนะคะ หรือการลงทุนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ต้องระวังนิดนึง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงพบรักทางไกล แต่ความสัมพันธ์นะคะ ยังต้องระวังอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องระมัดระวังปัญหากันด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการนอกใจค่ะ หรือแม้แต่นะคะ การถูกเอาเปรียบด้านความรัก หรือการไม่ได้รับการสนใจเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ฉันอาจจะต้องแบบปรับนะคะ หรือต้องเติมความหวานกันให้มากนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวังค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของของเหลวในร่างกายเป็นหวัดภูมิแพ้ แล้วก็มีปัญหาการปวดกระดูกนะคะ ตั้งแต่คอบ่าไหล่นะคะ อาจจะมีอาการอักเสบหรือการปวดตรงส่วนนี้เกิดขึ้นค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ